Hello everyone, welcome to BANEE JOURNEY. สำหรับทริปนี้นะคะ เราไปกันที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา เริ่มต้นทริปของเรากันตั้งแต่เช้าตรู่เลยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนเลย เข้ามากำลังจะขึ้นเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่หาดใหญ่ Ladies and gentlemen, we are live at Hat Yai International Airport. The temperature outside around 26 degrees Celsius. ถึงแล้ว หาดใหญ่นะคะ ที่นี่ถ้าใครมาก็อย่าลืมนะ AIS เอาไปแลกน้ำฟรีที่ Black Canyon ได้นะคะ จุดมุ่งหมายของเรายังไม่ใช่ที่นี่นะคะ เรายังต้องนั่งรถตู้ต่อไปกันอีกประมาณ 4-5 ชั่วโมง และนี่คือผู้ร่วมเดินทางของเราค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ในที่สุดตอนนี้เราก็อยู่กันที่ยะลาแล้ว หลังจากนั่งเครื่องบินไปลงที่หาดใหญ่ แล้วก็ต่อรถตู้มาอีกประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้มาชมสวนอยู่ค่ะ สวนสวยจริงๆ สำหรับวันแรกนะคะ เราไปเที่ยวตามจุดเช็คอินต่างๆของเมืองเบตง ไม่ว่าจะเป็นสวนหมื่นบุปผา อุโมงค์ปิยมิตร ต้นไม้พันปี บ่อน้ำร้อน รวมไปถึงอุโมงค์เบตงมงคลฤกษ์ ไปลุยกันเลยค่ะ
เดี๋ยวไปใส่ เดี๋ยวไปใส่เพลง
แวะเติมพลังกันก่อนกลับที่พักนะคะ เราต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้ว เนื่องจากว่าพรุ่งนี้มีนัดไปชมทะเลหมอกกันตั้งแต่เช้าตรู่เลยค่ะ อรุณสวัสดิ์วันที่ 2 นะคะ เช้านี้เรานั่งรถไปชมทะเลหมอกกันที่จุดชมทะเลหมอกไอเยเวง จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ ถือว่าพวกเราโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้เห็นทะเลหมอกสวยๆกันแบบนี้ เดี๋ยวไปเที่ยวกันอีกสัก 2-3 ที่นะคะ เรากลับไปเก็บของที่ที่พักแล้วค่ะ แต่ละมาแต่ฟังค่ะ ติ้งดึงข้ามไปฝั่งมาเลเซียแล้ว สนามบินเบตงก็จะเปิดให้บริการในเร็วๆนี้ค่ะ ส่วนใครที่มาเที่ยวเบตงแล้วอยากนั่งรถเที่ยวแบบพวกเราติดต่อบังมะได้ที่เที่ยวเบตงกับบังมะ ส่วนของที่พักนะคะ พวกเราพักกันที่โฟโต้โฮสเทล ซึ่งก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ กำลัง เดินขึ้นคูนุงศิริปัตแล้วก็เพื่อนอีก3คนตามมาสมทบแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นอนข้างบนเลย แล้วก็ไปดูว่าบนยอดสวยขนาดไหนค่ะ อ้าวพี่เขิมหายไปไหนวะอ๋ออยู่นู่น เดินเดินเทลา มีสิทธิ์มาจุฬาลงกรณ์ ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ที่ยอดคูโนซิริปัตแล้วนะจ๊ะ คือมันอยู่ขอให้ทุกคนได้ชม เป็นไงคะปังไหมคะ ปังปุริเย่ ว้าว
Morning ทุกคนตอนเช้านะคะ อันนี้ทุกคนคนอื่นๆไปขึ้นยอดคูนุงอีกรอบหนึ่ง แต่ว่า เราเก็บแรงไว้เดินลงดีกว่า ก็เลยมานั่งแก้วในเต็นท์อยู่คนเดียวแบบนี้ ตอนกลางคืนจะหนาวๆนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าลมก็ไม่ค่อยมี
ตรงนี้ก็ไว้ปิ้งไก่กินตอนกลางคืนนะคะ ข้างบนจะมีห้องน้ำแบบนี้เข้าครั้งละ10 บาทค่ะ
ตอนนี้ไป ล้างหน้าแปรงฟันมาเรียบร้อยแล้ว ก็กินขนมปังไปแล้วนะคะ แต่ว่า คนอื่นๆก็ยังไม่ลงมาเลย น่าจะแบบว่า ดื่มด่ำกับบรรยากาศยามเช้าอยู่ ก็สำหรับใครที่อยากเดินขึ้นมานะคะ ก็จริงๆมันก็ ไม่ยากเลยทุกคนสามารถขึ้นมาได้นะ ของอาจจะไม่ต้องเตรียมมาเยอะนะคะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยก็มี เต็นท์มีอาหาร มีน้ำดื่มขาย นี่ต้องระวังนะคะ ก็คือยุง เพราะว่ายุงที่เนี่ยตัวใหญ่นะ ระหว่างเดินมาเนี่ย เราต้อง ฉีดยากันยุงนะคะ ตรงข้อตรงแขนอะไรเงี้ย แบบระวังอย่าให้โดนกัด
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
อยู่ๆนึกอยากจะตุยก็ตุยใช่
ไม่ได้มาเดินป่าแต่มาเทสยาค่ะ ยาตัวใหม่ เดี๋ยวจะมารีวิว คนยาน่ากินมากเลยอะดูดิ
เหมือนขนมเลยค่ะ
มันจะต้องเจอด่างก่อนใช่ไหมเราก็จะไปเจอไอ้อันที่เป็นช่อๆ สำมะเล่
<laughs> สมัยเร่ โฮ้ยได้ยินเสียงรถแล้ว ฮัลโหล โอ้ย
บายบาย
ตุบ
บายบาย
ถึงแล้ว เฮ้ยวาย
ไว้
ถึงแล้วถึงแล้ว
บางทีก็จะแหวนตา
มาเลย
โอ้ยเย็นมือ
เอาต้องเอาหนังยางขึ้นเหรอ
หนึ่งสองนั่นไง
ไอติมร่วมสาบาน
มูไปแรง
ไอติมไม่ขยื่นเราขยื่นเอง
อยากได้แบบเนี้ยแบบ
ไป
น้องบ้านดีมากนู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้นทางนู้น
ซ้ายนะคะ
ระวังโดน
คือกูจะไม่บอกใครเลยเพราะกูเตี้ยแล้วกูรู้ว่ากูพ้นเข้าใจปะ
มีทำแบบว่า
ไม่ค่ะ เอาทำแลบเหรอ
เออทำแบบก็ดี
มากกว่า
ไปเมตรนะ
อ่าใช่ใช่ข้ามไปนู้นเลย
โหไกลนะไกลเหมือนกันนะ
ไกลไกลแต่เขาก็ไปกัน
อ๋อแล้วแบบมันเส้นเจริญกรุงมั้งอาจจะแบบ
ใช่
เงี้ยวเงี้ยว ออกเดินทางกันต่อนะคะ เรานัดกับพี่ฟิตไว้ที่ปั๊มปตท.ทานโตค่ะ เดี๋ยวพี่ฟิตขับรถพาไปที่ฮาลาบาลาค่ะ
5 ไร่ แล้วก็ตรงนั้นจะมีกีฬาประจำปี ระหว่างทหารไทยตชด เจ้าหน้าที่ไทยกับเจ้าหน้าที่ของมาเลเซียเล่นตะกร้อผ่านชายแดน คือชัวร์มัน
ขับมาตอนนี้
ดีสุดเหมือนกันเพราะว่า
เข้าป่าแล้วนะคะ ทางเริ่ม
ราคาประหยัด
เล็กลงเรื่อยๆ
แล้วมันมี
แล้วสองข้างทางก็เป็นป่าเดี๋ยวเราจะ
เดคาทอนมัน
ไปน้ำตกฮาราซะกันนะคะ
มีทุก พื้นที่ใช่ไหม
ซึ่งต้องเดินเท้าต่อเข้าไปอีกนิดนึง
ถ้าภาคใต้ถ้าภูเก็ต
ใช่ปะ ไปไกลเลยโอ้โหโอ้โห
ใช้เวลาไม่นานนะคะ เราก็เข้ามาถึง น้ำตกฮาราซะแล้ว เนื่องจากว่าพวกเรานะคะกลัวทากกันก็เลยเดินกันแบบจ้ำๆๆเลย
ต้องขาลงไปสุดหนึ่งแม่เล่นน้ำก็สวยสวยมากแกสวยแบบสวยงง
สวยงง
สวยงงเป็นยังไงดูดิ
สวยจนงงสวยงง
สวยจนงงเลย หัวจือ หน้า
พร้อม
จือมาก หน้าตาด้วย หน้าก็จะอ้วนมากเขา ใส่อีพาน ไม่มีแห้ง
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย เลี้ยวเลยปูนา
แมงมุมจ้า
ตัวเลื่อนเลยว่ะ
จ้าวันจ้า
แบนันเอาใบไม้ใบนี้มาให้ดูนะคะ ชื่อของเขาคือใบไม้สีทอง แล้วถ้าสัมผัสดูนะคะ ผิวจะเหมือนกำมะหยี่ค่ะ ตอนแรกก็จะนอนที่บ้านพักของหมู่บ้านจุฬาภรณ์นะคะ แต่ว่าสรุปแล้วเราไปกางเต็นท์นอนกันค่ะ ไปกันเลย คืนนี้ก็ตั้งแคมป์กันหน้าทะเลสาบเลยนะคะ วิวดีมาก สวยมาก สบายใจ
ไม่รู้ว่าจะมีแบบนี้
I think about your day and ask you how it is. Why are you being cruel when we could have all this?
มื้อเย็นวันนี้นะคะ แบนันแล้วก็แบฟิตทำแกงส้มกุ้งกับไก่ทอดให้กินอร่อยมาก หลังจากนี้ที่พวกเรากินข้าวกันนะคะ ต้องขอตัวไปนอนกันอีกแล้วนะคะ ราตรีสวัสดิ์เนื่องจากว่าพรุ่งนี้ตื่นเช้าอีกแล้ว ไปชมทะเลหมอกนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
สนองไปก่อนแล้วหนึ่งเลือด
เร็ว
แบบไม่รู้ตัว
เนยจับมันไว้ก่อนดิเขาจะไปทำเชือกให้มัน
เย็นเลย
ยามเช้า
ไม่รู้เหมือนกัน
เปิดเต็นท์ยื่นแขนออกมา ให้อย่างน้อยให้แขนเย็นก็ยังดี รับแรงกระแทกเลยนี้
เช้านี้ไปชมทะเลหมอกที่จุดชมวิวลานหินโยกค่ะ ทางขึ้นก็อยู่ข้างๆถนนแบบนี้เลยเล็กๆ
อันนี้อยู่ที่จุดชมวิวผาหินโยกนะคะ ก็วันนี้หมอกค่อนข้าง อุกอุยพอสมควรเลย กว่าจะขึ้นมาได้ทางก็คือแบบว่าชันมากๆ ให้พี่ๆดึงขึ้นมาเหนื่อย
ขึ้นมาถึงข้างบนนะคะ ก็มานั่ง ตุยเย่อยู่สักพักใหญ่เลย แล้วก็ขยับมานั่งอีกที่หนึ่ง คือทำได้เท่านี้จริงๆหมดแรงค่ะ ถ้าใครยังไหวอยู่ก็ขึ้นไปได้อีกนิดนึงนะคะ แต่นี่ก็คือลาก่อย แวะมาเอาเสื้อชูชีพนะคะ เดี๋ยวจะนั่งเรือไปเล่นน้ำกัน กิจกรรมสุดท้ายแล้วค่ะ ก่อนที่จะ ต้องกลับกรุงเทพนะคะ
ของก็อันนี้ยังไม่ดู
กินข้าวกันก่อนนะคะ มี2เมนูค่ะ บางคนก็กินข้าวหมกไก่ บางคนก็กินข้าวยำน้ำบูดูค่ะ
อ๋อกลิ่นดีเด้อ
เออหนูยำกินไปค่ะ ขึ้นเลยจ้า
สี่กับ
ไปค่ะ
ไม่รู้ไปก่อนละ เพราะว่าอันนี้ขึ้นง่ายกว่า
เช่นกันอันนี้ขึ้นง่ายกว่า
อ้าวไปกันเอง
ไปพายกันเอง
สบาย
ก็ขอแสดงกีฬาปาเซตุ
ใช้เวลาเดินทางไปถึงจุดเล่นน้ำนะคะ น่าจะประมาณ ครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ ก็เดี๋ยวไปชมวิวระหว่างทางไปด้วยกันนะคะ แวะเล่นน้ำกันสักพักหนึ่งแล้วก็กลับแล้วนะคะ แดดเมืองไทยเล่นเอาผิวสองสีเหมือนกันนะคะเนี่ย
อยู่กับลี อยู่กับป่า อยู่โอ้ย
ตัวอะไรไม่
อะไรอ๋อไอตัวขาวๆเหรอ
ใช่ มันปลิวมาจากต้นไม้อะ
มาล่ำลาเจ้าเหมียวเหมียวนะคะ
ไม่ไป
แล้วก็ถือว่าจบทริปแล้วแหละสำหรับการเดินป่าครั้งแรกนะคะ ที่เบตงจังหวัดยะลาค่ะ บางทีก็ได้อยู่กับธรรมชาติบ้างก็เหมือนเป็นการ social detox นะคะ บางจุดก็ไม่ค่อยมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่ พักผ่อนค่ะ มาพักผ่อนสบายใจดี ไว้เจอกันใหม่นะเหมียวเหมียว และเพื่อนๆร่วมทริปด้วยนะคะ ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นแบแบทั้งหลาย แล้วก็เพื่อนๆร่วมทริปทั้งหมดนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
น่ากินมาก
จริง มีฝนตกก็มี
มีค่ะมี
กำลังตก
กำลังจะลงค่ะ
ฝนตกเล็กน้อย